งานไหมปีนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นงานไหมวิถีใหม่ New Normal นะครับซึ่งทางจังหวัดเอง ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้อง ชาวขอนแก่นเป็นอย่างดียิ่งนะการคัดกรองต่างๆก็ไม่ได้มีอุปสรรคอย่างไรเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณที่ทำให้การเริ่มต้นของงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะถือว่าเป็นการจัดงานขนาดใหญ่ น่าจะเป็นตัวอย่างได้ว่าการจัดงานขนาดใหญ่ ที่มีมาตรการ Double Check ในเรื่องของวิถีใหม่ของ New Normal ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยพี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนในการที่จะให้ความคิดเห็นจากการสังเกตการในช่วงเช้านั้นก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ที่สำคัญครับจะเป็นงานแรกๆที่ ทำให้ พี่น้องพ่อค้าแม่ขายนั้น ได้มีโอกาสค้าขายกันอย่างคึกคักมากนะครับจนถึงณช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกนอกจากงานไหมแล้ว คณะกรรมการก็ยังเปิดโอกาสนะครับเพราะว่าเรา ตั้งคณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องจะสนับสนุนให้การใช้ยวดยาน EV นะครับ คือยานพาหนะทางไฟฟ้าซึ่งแน่นอนเหลือเกินเป็นแนวโน้มของโลกในอนาคต แล้วก็จังหวัดขอนแก่นเองนั้นก็ได้เปิดกว้างที่จะให้นักอุตสาหกรรมต่างๆได้มาลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะ ลงทุนในด้านระบบโลจิสติกหรือว่าระบบการขนส่งภายในเขตเมืองรถตุ๊กๆไฟฟ้านะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่ารถโดยสารไฟฟ้า หรือหากจะลงทุนเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับขณะนี้เนี่ย เราเองก็มีจุดบริการที่จะให้รถไฟฟ้านั้นได้เสียบปลั๊กเติมเชื้อเพลิงชนิดไฟฟ้านั้นอยู่2จุดที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ ทราบว่าก็มีผู้ใช้บริการค่อนข้างหนาแน่นณจุดหนึ่งที่อยู่ในเมืองนะครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ภาคเอกชนเนี่ยให้ความร่วมมือกับจังหวัด พัฒนาจังหวัดโดยใช้ ระบบโลจิสติกส์ ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่ง เป็นเทรนด์กำลังมาและเป็นที่ต้องการของขอนแก่นเราไม่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไฟฟ้านะครับขณะนี้ ทางรัฐบาลเองก็ผลักดัน แม้กระทั่งรถเมล์ไฟฟ้าก็กำลังจะเข้ามา ทราบว่าประมาณสักท่านรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าจะมีรถเมล์ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย 4,000 คันล็อตแรกนะครับถือว่าขอนแก่นเราโชคดีครับ
บริษัทนี้ได้มีการออกแบบและพัฒนายานยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่ปี 2546 นะครับ โดยทำรถ สามล้อที่ใช้ในงานประชุมสุดยอดเอเปก หลังจากนั้นก็ได้พัฒนายานยนต์ประเภทต่างๆ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้ามาโดยตลอดนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่จัดงานผ้าไหมขึ้นมา แล้วก็ให้มีโอกาสนำเทคโนโลยีสะอาดมา ผมได้ยินมาว่าทางจังหวัดขอนแก่นนั้นร่วมแรงร่วมใจกันอยากจะสร้าง smart city ผมก็อยากจะมีส่วนร่วม ที่จะทำให้ขอนแก่นเป็น smart city จึงได้นำ ยานยนต์ไฟฟ้า ในหลาย ๆ รูปแบบมานำเสนอนะครับ